วิธีผูกบัญชี Mobile Application MAEJO CO-OP กับธนาคารกรุงไทย เข้าแอปพลิเคชันแม่โจ้โคออป กดเข้าใช้งาน ใส่รหัสแอป เลือกจัดการบัญชี เลือกบัญชีธนาคาร หลังจากนั้นเลือกผูกบัญชีธนาคารกรุงไทย จะปรากฏหน้าจอผูกบัญชีสหกรณ์ของท่านเข้ากับกรุงไทยแบงก์ เลือกข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขการให้บริการ หลังจากนั้นกดถัดไป เลือกบัญชีออมทรัพย์ในสหกรณ์ของท่านสำหรับทำธุรกรรมกับธนาคาร ทั้งนี้อาจจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นหากเกินจำนวนครั้งที่สหกรณ์กำหนด หลังจากนั้นกดถัดไป จะปรากฏหน้าจอยืนยันข้อมูลสำหรับการผูกบัญชี กดผูกบัญชี ป้อนรหัสแอปเพื่อยืนยันรายการ สามารถเลือกผูกบัญชีได้สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ผูกผ่านกรุงไทยเน็ก วิธีที่สอง ผูกผ่านบัตร เอ ที เอ็ม อันดับแรกเราจะมาพูดถึงวิธีที่หนึ่ง ผูกผ่านกรุงไทยเน็ก อ่านรายละเอียด หลังจากนั้นกด I agree กด Accept กรอก Username Password วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก และแคปชั่นตามตัวอักษรที่ปรากฏบนหน้าจอ หลังจากนั้นกด Login กด Get ที โอ พี หลังจากนั้นระบบจะส่งข้อความเลข โอ ที พี ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่สมาชิกลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงไทย นำเลข โอ ที พี กรอกลงไป หลังจากนั้นกด Next ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลหลังจากนั้นกด Confirm ผูกบัญชีแอปพลิเคชันแม่โจ้โคออปกับธนาคารกรุงไทยสำเร็จค่ะ วิธีที่สอง ผูกผ่านบัตร เอ ที เอ็ม อ่านรายละเอียด หลังจากนั้นกด I agree กด Accept กรอกเลข สิบหก หลักบนบัตร เอ ที เอ็ม รหัสบัตร เอ ที เอ็ม วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก และกรอกแคปชั่นตามตัวอักษรที่ปรากฏบนหน้าจอ หลังจากนั้นกด Login กด Get ที โอ พี หลังจากนั้นระบบจะส่งข้อความเลข โอ ที พี ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่สมาชิกลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงไทย นำเลข โอ ที พี กรอกลงไป หลังจากนั้นกด Next ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลหลังจากนั้นกด Confirm ผูกบัญชีแอปพลิเคชันแม่โจ้โคออปกับธนาคารกรุงไทยสำเร็จค่ะ แอปพลิเคชันแม่โจ้โคออป ฝากถอนกู้เงินชำระหนี้ง่ายเพียงปลายนิ้วกดค่ะ